ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ สภาเครือข่ายภาคประชาชนอุดรธานี ยื่น สิบแปด ข้อเสนอแนะในการพัฒนาประเทศ นายนวคมเสมา เลขาธิการสภาเครือข่ายภาคประชาชนอุดรธานี และสมาชิกสภาเครือข่ายประชาชนอุดรธานี หก คน ได้ยื่นข้อเสนอแนวทางเพื่อการยกร่างรัฐธรรมนูญและปฏิรูปประเทศไทย สิบแปด ข้อ ต่อพลอากาศเอกขวัญชัยเอี่ยมรักษา สปช.อุดรธานี โดยมีหัวข้อที่สำคัญอาทิเช่น เสนอให้มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงจากประชาชน เสนอให้มีสภาประชาชนทุกจังหวัด เสนอให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิรูประบบโครงสร้างตำรวจ ปรับหลักสูตรการศึกษาให้เหมาะสมกับความเป็นวิถีไทย เพิ่มวิชาศีลธรรมและประวัติศาสตร์ความเป็นไทยไว้ในทุกระดับการศึกษา ปฏิรูปพลังงานทั้งระบบ โดยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ปรับปรุงระบบสาธารณสุขและการคุ้มครองผู้บริโภค ให้เสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแก่สื่อ ขจัดคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศ ปฏิรูปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวงการพุทธศาสนาและพระสงฆ์ และจัดตั้งกองทุนแรงงานไทยทั้งในและต่างประเทศ เพื่อตัดปัญหาแรงงานไทย เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหม ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน